เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ แสดงหลักคำสอนของพุทธศาสนา ที่เรียกว่าองค์สี่นั้นหนึ่งเป็นวันมาฆบูชา สองเป็นวันที่พระสงฆ์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป ตั้งใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องนัดหมายกัน สามพระสองนั้นล้วนเป็นเป็นพระอรหันต์ ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยพระองค์เอง ตามศัพท์ทางธรรมะก็เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา บวชสมัยพระพุทธเจ้าบวชง่ายๆเด้ ท่านพูดคำสองคำเท่านั้นเด้ เอหิภิกขุอุปสัมปทา แปลว่าพวกเธอจงมาบวชเป็นภิกษุเหมือนอย่างเราเถิด แค่นี้แหละเป็นพระแล้ว ง่ายเหลือเกินนะ ปัจจุบันนี้บวชยาก บวชยาก ไม่มีเงินบวชไม่ได้นะ แต่สมัยพระเจ้าบวชง่ายง่าย พอตัดป๊อบเป็นพระเลยดิ เป็นพระเลย อันนี้ก็อัศจรรย์ดู